อ้ายสาววันสดใสของข้า ข้าตื่นขึ้นมาด้วยความเหงาหงอย โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ไม่ใช่ไอ้เฮียเริ่มเป็นเพลงละ <sighs> หิวข้าวจังเลย เพิ่งเที่ยงคืนเองเหรอ เที่ยงคืน เที่ยงคืนคืออะไร เที่ยงคืน เที่ยงคืนคืออะไรเนี่ย ข้าอยู่คนเดียวมานาน เหงาก็เหงา ไม่มีใครมาให้กอดสักที โอเค วันนี้ข้าจะมาสอนการทำงานนะ เดี๋ยวขึ้นรถไปก่อน สตาร์ทยังไงเนี่ย สตาร์ทก่อน สตาร์ท ปึ้ง โอเค วันนี้ข้าก็จะมาสอนทำงานนะ เดี๋ยวรถเก็บก่อนนะ เดี๋ยวฝากระโปรงไปเลย ปึ้ง นี่ไง วันนี้ข้าจะมาสอนการทำงานเนสหนึ่งนะ เดี๋ยวเก็บรถก่อนนะ กุญแจก็ไม่ดับ เดี๋ยวแบตก็หมดหรอก รถกระบะอะ มีอะด้วย เห็นไหม เดี๋ยวดับรถก่อนนะ ดับยังไง อ้อ ออก นี่ไง แล้วก็เด้งเข้ามาบ้าน เจริญแล้วพี่น้อง ปิดประตูไป ไม่เป็นไรของก็ยังไม่เก็บ วันนี้ผมจะมาสอนทำงานกันนะครับ ทำงานขนน้ำนะครับ เที่ยวละ 50 บาทนะฮะ 2 เที่ยวก็100ถ้าคุณได้10,000เที่ยว คุณก็รวยไปเลยสิครับ คุณจะรออะไรล่ะ ไปกันเลยสิวะ อยู่บนสุดนะครับ ทำงานของเรานะ อยู่บนสุดแมปเลยนะครับ มีตัวอังกฤษยาวๆอยู่นะครับ อ่านดูเองนะฮะ ไปเลย เฮ้ย นึกว่าลืมเบรกมือซะแล้ว ไม่ลืมนี่หว่า สับสามไปเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนถึงกันเลย เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน มันใกล้จะหมดละ โอเค ตัดไปกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูแมปก่อนเว้ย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  เกือบแล้วไหมล่ะ นายน้อยเอ้ย ตัดไปกันเลยนะครับ อยู่ล่างสุดนะครับ ปั๊มน้ำมันเนาะ โอเค กูบอกจะตัดไปกี่รอบแล้วเนี่ย ไม่ไปสักที โอเค โอเคครับ ก็มาถึงกันแล้ว ลงจากรถแล้วก็ลงจากรถไปเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะฮะ เปิดฝาถังน้ำมันไปเลย แล้วก็ยัดน้ำมันเข้าไป โอเค แล้วก็กด G G อะไรนี่แหละ แล้วก็กดเต็มถังไปเลย เท่าไหร่เนี่ย โอ้แพงอยู่ โอ้ 132 นู่น โอ้ย ทำงานตั้งเหนื่อย 132 เอาออกมาดิ ปิดฝา เราเก็บไว้ เอา เก็บไว้ ขึ้นรถกันเลย เอา ติดมืออยู่ได้ มันจะติดมือ มันจะกลับบ้านกับกูหรือไงเนี่ย โอเค เราขึ้นรถกันเลย อยู่บนสุดเนาะ ที่ทำงาน เดี๋ยวดูแมปก่อน ว่ามันไปยังไง โอเค ไปทางนี้ ไปทางนี้ จุบจับ จุบจับ โอเค โอเค ไปทางนี้ เดี๋ยวผมสอนทำรถบัสท้ายคลิปเนาะ โอ้ลืมเอาเบรกมือลงนี่หว่า เจริญพรญาติโยม ที่เข้ามากดไลค์แล้วกดแชร์ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อย คันเร่งค้างดีกว่าโอ้ยแรงจัด ไอ้เหี้ย โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปก่อน หาทำงาน เลี้ยงเมียโอเคตัดไปกันเลย let's go โอเคผมมาถึงแล้ว วาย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 เกือบตกคลองไปแล้วนะครับ จานเปิดให้ผมหน่อยไม่เปิดกูเข้าไปแล้วนะ มาเลยจ้า นี่นะครับที่ทำงานของเราเนาะ คุยเดี๋ยวลงรถก่อนปล่อยรถไปอย่างนี้แหละปล่อยมันไหลไป นี่ไง อันไหนวะนี่นะครับเรากดโทรศัพท์ไปเลยครับ อันสองหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ใช่ป่าวะอันสามป่ะ ไม่ใช่อีกละ เดี๋ยวเปิดดูก่อนมันจะมีถังน้ำให้เรานะ ถ้ามันได้นะ อันสี่ป่ะอันสี่ไม่ใช่ อะไรเนี่ยมันบอกเลเวลไม่ถึงอะไรเนี่ย ไม่ใช่วะผมว่าอันแรกแน่เลยอันแรกนะครับอันแรก อันแรกนะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะอันแรกอันแรก เดี๋ยวไปดูก่อน ไม่อันแรกจริงๆอันแรกจริงๆเรากดอันแรกเลยนะครับกดเลย โอเคอันแรกนี่นะครับมันบอกว่าฟรีนะกดฟรีไปเลยนะครับนี่นะครับ จะมีถังน้ำให้เรา2ถังเนาะเราไปส่งที่ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ล่างสุดเลยครับแบบสุด map เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวถังน้ำก่อน โอเค เอาหนักเหมือนกันนะเนี่ย2 ตันได้ปะเนี่ยโห2 ตันกูคงไม่ยกขึ้นนะเนาะ2 ขวด เขาเรียกขวดหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน2 ถัง ไอ้นั่งลงดีๆลงดีๆ ขึ้นรถไปเลยปิดประตูสวย โอ้โหว่าจะขึ้นมารถไม่ได้ดับด้วย ไป let's go สับไปเลย ไป มาไปดิเอา แต่มันติดอะไรเดี๋ยวเฮ้ย หนักน้ำหรือเปล่า เปิดแล้วปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนเปลืองแบตเตอรี่ปิดไฟปิดไปสวย สตาร์ท เอา มันหนักอะไรเนี่ย ติดสวย ไปกันเลย เหยียบคันเร่งค้างไว้นะครับแล้วก็กดดู map นะเดี๋ยวมัน bug นะครับเดี๋ยวมันเหยียบคันเร่งค้างให้เองนะฮะ คันเร่งมันจะค้างเองนะครับเราไม่ต้องไปเหนื่อยกดมันเนาะ นี่นะครับวิธี bug นะครับเหยียบคันเร่งค้างไว้นะครับแล้วก็กดดู map นะ ดอมรถบินไม่ได้ดอมนี่ไงกูบอกแล้วรถบินไม่ได้ดอมเอ้ย ดอมเอ้ยมึงก็นอ ทำไงเนี่ยจะเลยแล้วมึง โอ้ยดอมเอ้ย เปิดประตูเปิดประตูสวย โอ้ยโอ้ยดอมเอ้ยสภาพรถมึง ไอ้เหี้ย โอเคไม่เป็นไร ถังน้ำ2ถังยังปกติไม่แตกไม่เสียหายเหมือนเดิมเดี๋ยวลูกค้ากำลังไปส่งนี่ครับ ไปส่งลูกค้ากันเลย ลูกค้าจะรอนานไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลูกค้ารอนานแน่ ไปเลยติดไหมเนี่ยอย่าบอกนะพังสวยโอเคไปกันเลย โอ้ว้าว แรงเหมือนกันนะเนี่ยลัดทุ่งลัดพาไปเลย เดี๋ยวเลี้ยวเท่านี้มันจะพ้นไหมวะเอาพ้นปะ ไม่พ้นว่ะเจริญ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยแล้วกันนะครับ นี่ไงชนเข้าให้ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยแล้วกัน มาถึงแล้วลูกค้าเรามาถึงแล้วลูกค้าเคอรี่มาถึงแล้วเคอรี่จอดไม่เป็นเคอรี่เบรกแตกเคอรี่เบรกแตก เดี๋ยวถังน้ำลงนะครับเดี๋ยวไปหาซื้อข้าวกับข้าวดีกว่าข้าวก็หิวน้ำก็หิว ซื้อกับข้าวก่อน เอา นี่มาก่อนน้ำก็กระป๋อง ปลากระป๋องเอาแดกให้หมดเดี๋ยวขนน้ำลงมาด้วย ลูกค้ามาถึงแล้วครับใจเย็นๆนะครับลูกค้า โอเค สุดยอด ได้ประมาณ50 บาทนะครับ50 บาทนะครับได้50 บาทจริงๆสวย อย่างนั้นแหละเจริญพรละมึงเอ้ยทำงานตั้งนานได้50 บาท ไอ้ซาดเกือบ10 นาที โอเคเดี๋ยว เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวพาทัวร์ map นะฮะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ อยู่บนสุดนะครับอยู่ล่างสุดนะครับส่งอยู่ล่างสุดนะครับล่างซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะร้านไม่ใช่ล่าง โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับไปครับเดี๋ยวพาทัวร์ map นะครับคลิปหน้าเนาะ EP หน้า นี่ EP ไหนแล้ววะ EP 3 EP 4แล้วมั้ง เดี๋ยวผมพาทัวร์ map นะครับ EP หน้าโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ